สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็กิจกรรมนะครับโอ้มาแล้วนะฮะกิจกรรมฮาโลวีนผมเขียนบทความไปแล้วนะ ถ้าใครยังไม่ได้อ่านก็ช่วยไปคลิกอ่านให้หน่อยนะครับ คือกว่าจะได้ทำคลิปบางทีมันก็อาจจะลืมอาจจะนานนะครับ ก็เวลาลงบทความก็ช่วยคลิกไปอ่านหน่อยนะฮะเป็นการสนับสนุนกันนะจ๊ะ อ่ะนะครับทีนี้ มาถึงกิจกรรมฮาโลวีนนะครับกิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ยนะครับถือเป็นกิจกรรมแรกในโปเกมอนโกเลยนะครับ โหปีนั้นตื่นเต้นมากนะครับมีกิจกรรมฮาโลวีนปล่อยผีออกมาทั้งวันทั้งคืนนะฮะสนุกสนานนะฮะ ซึ่งตอนนั้นจริงๆคนก็ซาจากการเล่นโปเกมอนโกในประเทศไทยไปพอสมควรแล้วล่ะนะครับ ทีนี้มาพูดถึงปีนี้กันบ้างนะฮะกิจกรรมฮาโลวีนสุดป่วนนะฮะในปี 2021 นะฮะ บทที่1นะครับมันจะแบ่งเป็น2บทนะฮะแบ่งเป็น2ช่วงนะฮะ บทที่1ก็คือสหายสุดสยองครับโอ้โหนะฮะก็จะเริ่มกันวันที่1วันที่15นะฮะตุลาคมจนถึงวันที่22ตุลาคม 2521 ก็ จากวันที่ผมอัดคลิปก็อีก2วันนะครับเริ่ม10โมงจนถึง10โมงของวันที่22นะครับ คือ10โมงวันที่15จนถึงวัน10โมงวันที่22นะฮะจะมีโปเกมอนตัวใหม่นะครับ เมื่อคราวที่แล้วนะฮะกิจกรรมพลังจิตอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเราได้จับกาลาเลียนสโลโปกกันแล้วตัวนี้ นะฮะ แล้วก็ ตัวใหม่เนี่ยนะครับจะเป็นกาลาเลียนสโลคิงนะฮะกาลาเลียนสโลคิง นะฮะ วิธีการ พัฒนาร่างเป็นกาลาเลียนสโลคิงก็คือต้องเอากาลาเลียนสโลโปกนะฮะ ไปเป็น buddy ก่อนนะครับแล้วก็พาไปจับโปเกมอนพลังจิตนะฮะ30ตัว นะฮะเสร็จแล้วถึงจะพัฒนาร่างเป็นกาลาเลียนสโลคิงได้ นะฮะโอ้ตัวนี้อยากใช้อยากใช้อยากใช้ <laughs> นะครับเพราะว่าคราวก่อนก็มีมาตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมผมก็แนะนำวิธีการใช้งานไปแล้วนะครับ เอาไปลงลีกด้วยคราวที่แล้วนะฮะ ตัวต่อมานะฮะเป็นโปเกมอน shiny ตัวใหม่นะฮะโปเกมอน shiny ตัวใหม่นะครับ ก็ สปินาเล็กนะครับเจ้า แมงมุมเนี่ยนะครับ แล้วก็ร่างที่2เป็นแอลิดอสเนี่ยใช้ อะไรนะ ใช้ candy 50 เม็ดนะครับใช้ candy 50 เม็ดนะฮะ ในการพัฒนาร่างนะครับ สีสวยดีนะ สีไอ้สปินนาแลกเนี่ยนะครับ สีสวยดี แล้วก็ไปเป็นแอเรียดอสก็สีสวยดีนะครับ แล้วก็นะครับโปเกมอนที่เกิดตามป่านะฮะมาแล้วนะฮะหลังจากกิจกรรมแฟชั่นเขาไม่ได้มานะฮะ ตอนนี้มาแล้วนะฮะน้องพิกาจูนะฮะจะใส่หมวกผีนะฮะหมวกทรงสูงน่ารักน่ารัก ลุ้น shiny กันนะฮะแล้วก็ ค้างคาวซูแบทนะฮะโกสนะครับ พวกนี้มี shiny หมดเลยนะ มี shiny หมดเลยนะครับ อะไรอีกอะไอ้ ดาวซีนะครับ แล้วก็สปินาแลกนะครับแล้วก็มูม่านะมูม่า แล้วก็ คังเงโบอูสนะครับไอ้ผีผ้าเนี่ยนะผีผ้าผีลอยเหมือนอะไรนะ ถ้ามันเป็นไอ้นี่ป่ะเหมือน ผมไม่แน่ใจนะเป็น ไอ้ซับเป็ดเนี่ยนะครับเป็นเหมือนไอ้นี่ป่ะในอีคิวซังอะครับ <laughs> ตุ๊กตาไล่ฝน <laughs> นะผมคิดไปเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ โพจมะนะครับ ก็จะมีหมวกกับเขาด้วยนะครับมากับเขาซะด้วยนะฮะ แล้วก็สตันคีหรือว่าสกังฟูนะครับวูแบทนะครับ โกทีต้าแล้วก็ถ้าโชคดีนะฮะก็จะเจอกับ ยาแมสนะครับ ลุ้น shiny ด้วยนะฮะตัวเหล่านี้ในที่จะเกิดมากขึ้นในป่าเนี่ยนะครับก็จะมี shiny เกือบหมดเลยนะยกเว้นไอ้สตันคีหรือสกังฟูนะฮะ ยังไม่มี shiny กับเขานะครับแล้วบอส1ดาวนะฮะก็จะเป็นกาเลเลียนสโลโปกนะครับสโลโปกนะครับ ก็จับมาไว้เยอะๆแล้วกันนะครับจับมาไว้เยอะๆแล้วกันนะครับจับมาไว้เยอะๆแล้วกันนะฮะ จะได้เอาไปพัฒนาร่างและใช้งานได้นะมันเป็นโปเกมอนพลังจิตนะ เป็นโปเกมอนพลังจิต นะครับ ก็หัวเหลืองๆเนี่ยฮะเหมือน เปื้อนขี้ <laughs> นะฮะเหมือนจริงเฮ้ย <laughs> ไม่ได้ว่านะเหมือนจริง นะครับ อ่ะก็ดูเอาแล้วกันครับ แล้วก็ มีอะไรอ่ะมี อีกาสกักกี้ยาแมสอีเปอร์นะครับเอสเปอร์แหละนะครับผมชอบเรียกอีเปอร์ นะฮะ ก็ น่าจับก็มีสกักกี้ยาแมสนะครับแล้วก็ กาลาเลียนสโลโปกแหละนะครับ วิธีการพัฒนาร่างไปเป็นกาลาเลียนสโลโบ นะฮะก็ ไม่มีอะไรก็ใช้ candy ในการพัฒนาร่างได้เลย นะฮะ ก็ เอ้ยไม่ใช่สิ คือไอ้กาลาเลียนสโลโป่งเนี่ยมันพัฒนาได้2ร่างนะฮะก็คือเอาไปเป็นกาลาเลียนสโลคิงกับกาลาเลียนสโลโบนะฮะคือไอ้จับไปเป็น buddy นะฮะถ้าเอาไปเป็นสโลโบเนี่ยก็ พาไปจับโปเกมอนพิษนะฮะถ้าเอาไปเป็นสโลคิงตัวใหม่เนี่ยก็พาไปจับพลังจิต30ตัว นะฮะ ประมาณนั้นแล้วก็พัฒนาร่างได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็น่าเก็บก็สกากี้นะครับเอาไปลง PVP ได้นะ ยาแมสได้นะครับ แล้วก็โปเกมอน เมกาก็จะเป็นเมกากิงก้านะครับลุ้น shiny ได้ด้วยนะครับทุกตัวที่เป็น shiny นะฮะ ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะฮะมันก็ยังจะเป็น shiny อยู่เสมอนี่นะครับยกเว้น2ตัวฮะหมาภูกันกับ อะไรนะเมลเมตัน2ตัวเนี้ยนะฮะจะได้ shiny ต้องรอกิจกรรมนะครับ แล้วก็บอส3ดาวนะฮะอโรราไรชูครับ ตัวนี้น่าเก็บนะไป PVP ได้ดีเซเบอร์ไอตัวนี้ก็น่าเก็บครับ เบนเนเต้นะครับดิฟบิมนะฮะไอผีผีนี่มีหมวกด้วยนะ ผีลูกโป่งร่าง2เนี่ยนะครับดิฟบิมเนี่ยนะครับมีหมวกนะก็ต้องตีแล้วเนาะ นะฮะก็น่าจะตีกันลงง่ายๆ3ดาว นะ แล้วก็ไข่7กิโลนะครับไข่7กิโลจะได้มาจากการที่เรา เปิดของขวัญเพื่อนนะครับก็คือเราต้องมีพื้นที่ว่างสำหรับเก็บไข่ แล้วก็พื้นที่ว่างสำหรับเก็บโปเกมอนนะครับแล้วก็เปิดของขวัญเพื่อนถึงจะได้ไข่7กิโลนะครับ จะได้ มีโอกาสได้สปินาแลกนะครับ มูม่าซับเป็ดนะครับ ไอชิงลิงนะครับลิควิดนะครับกาลาเลียนยามาสเนี่ยอยากได้มากเลยกาลาเลียนยาแม็กซ์นะครับ ยาแมสกาลาเลียนตอนนี้ได้คนละตัวนะฮะตอนนี้มาแล้วต้องลุ้นฟักไข่ผมต้องฟักไข่เยอะเลยนะฮะก็ตัวเนี้ยแล้วก็โกเลตนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลยอ่ะ มันเหมือนหุ่นยนต์ดีนะฮะแล้วก็ Field Research Task นะครับ หนักเลยอ่ะ Field Research Task ก็คือ quest ที่เราหมุนได้ตามเสานะครับหมุนได้เวลาหมุนเสาแล้วจะได้ quest เนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาสเป็น quest ได้พิคาจูสวมหมวกซูแบทนะฮะดาวซีสปินนาแลก นะครับ โพจามะวูแบทนะฮะโกทิต้าแล้วก็ดิฟบิมแล้วก็มีกาเลียนยาแมสด้วยฮะ ผมต้องหากาเลียนยาแมสแล้วก็ดิฟบิมนะฮะ quest พวกนี้ผมต้องไล่แหละ โอ้ยงานหนักนะเนี่ยวันที่15เนี่ย จนถึงสิ้นเดือนนะฮะ15วันเอง แล้วก็มีทำ quest ฮูป้าต่อนะครับไม่รู้จะมาแบบไหนก็ทำต่อไปครับ ได้ฮูป้ากันแล้วนี่นะครับ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลานะฮะถึงวันที่ 31 ตุลาโบนัสก็คือลบโปเกมอนได้ candy คูณ 2 นะฮะ จับโปเกมอนได้ candy 2 เท่านะครับ ฟักไข่ก็จะได้ candy 2 เท่านะครับแล้วก็การันตีนะฮะ candy XL จากการเดิน buddy นะครับ ใครจะได้ XL buddy ต้องเป็นคนที่มีเลเวล 40 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีงานวิจัยพิเศษแล้วก็งานวิจัยแบบจำกัดเวลานะครับ นี่ข้อมูลจาก Legend Lima นะฮะมาดู อันนี้เป็นชุดแรกนะชุดแรก 15-22 นะฮะ ทีนี้ปึงปึง มาดูชุดที่2นะฮะบทที่2ของงานฮาโลวีนนะฮะ ก็จะเป็นพืชพันธุ์ชวนสงนโอ้โหนี่ก็น่าเล่นครับมีโปเกมอนตัวใหม่ นะครับ อันนี้จะเริ่มวันที่22ตุลา10โมงจนถึง31ตุลา2ทุ่มนะ นะครับอันนี้เป็นผีต้นไม้นะครับโปเกมอนตัวใหม่นะฮะ อะไรอะ แพนทัมนะครับทาเวล แน่นเหรอ นะฮะ แล้วก็ปั๊มกระบู <laughs> นะฮะ ชอบชื่อนี้มากเลยนะครับก็ไอตัว ผีต้นไม้นะครับ ใช้50 candy นะครับต้องจับเยอะหน่อยล่ะนะครับก็จะออกมาจับตามป่าออกมาให้จับทั่วไปด้วยนะครับ ก็คงต้องจับกันเยอะๆหน่อยนะฮะไม่รู้ว่าไปใช้ PVP ได้ดีไหมนี่ผมต้องเอามาลองอีกทีหนึ่ง นะฮะ ไอ้เจ้าปั๊มกระบูนี่เป็นเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะ เหมือนดอกไม้ปะนะฮะ ชื่อชักเริ่มอ่านยากนะแต่ละตัวนะครับ แล้วก็มีความพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับเกมโปเกมอนโกนะฮะอันนี้มีโปเกมอน2ตัวนะฮะตัวใหม่นะฮะแพนทัมกับปั๊มกระบูนะฮะมีร่าง2ด้วยนะฮะใช้50 candy นะครับแล้วก็นะครับ มันจะมีความสามารถใหม่นะครับให้โปเกมอนก็คือ ทุกคนจะมี จำได้ไหมฮะโปเกมอนจะมีขนาดใช่ไหมครับ โปเกมอนจะมีขนาดนะ มีขนาดแล้วก็เราก็เห็นว่าไม่เห็นมันมีอะไรนะทีนี้ขนาดของโปเกมอนเนี่ยจะมีการเห็นที่แตกต่างกันในเกมแล้วนะครับคือโปเกมอนตัวใหญ่ก็จะตัวใหญ่โปเกมอนตัวเล็กก็จะตัวเล็ก นะครับประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวคงมีรีวิวให้ดูนะครับตอนเกมมานะ นะฮะ ชื่ออะไรเนี่ย นะฮะแล้วก็จะมีคำท้าทายนักสะสมด้วยนะจะเริ่มวันที่22ก็คือจะมีคำท้าทายนักสะสมให้สะสมได้ครบทุกขนาดนะไอตัวปั๊มกระบูเนี่ยนะครับ ชื่อมันภาษาญี่ปุ่นคืออะไรเคจะ <laughs> <laughs> นะฮะอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็จำไม่ได้ละครับชื่อภาษาอังกฤษก็เริ่มอ่านยากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะครับ ก็จะมีขนาด ต่างๆกันไปนะครับซึ่งผม คือมันมีขนาดอะไรอะไอบาเคตจะ ก็ไอตัวไอเนี่ยนะบาเคตจะ ไอตัวอะไรนะตัวที่ชื่อปั๊มกระบูเนี่ยนะครับบาเคตจะนะฮะก็จะมีขนาดเล็กขนาดปกติขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดใหญ่พิเศษนะครับก็คงเป็น S M ปะ XL อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะจะมีเฉพาะตัวเดียวมั้งฮะตัวไอ้ปั๊มกระบูนะฮะ นะเรียกปั๊มกระบูง่ายกว่านะหรือว่าใครจะเรียกบาเคตจะก็ได้นะครับ แล้วก็ โปเกมอนในป่าก็เหมือนเดิมนะฮะเหมือนชุดก่อนเลยมีเพิ่มเติม มีเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนแมวนะฮะเอาแมวมาแมวมืดแล้วก็ แพนทอม นะครับ ปั๊มกระบู นะฮะแล้วก็มีมีไอ้นี่ด้วย ฮันเตอร์ตัวนี้ดีนะตัวนี้ PVP ดีนะตีไวเหมือนกันนะครับถ้าใครไม่มีเกงก้าใช้ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ ยาแมสนะครับ แล้วก็เจ้าไอเทียน ใช่ไหมเทียนใช่นะครับ เทียนนี้มันจะเจอไหมไม่ลิควิดนี่เจอยากนะไอ้พวก อะไรอะโกส อะไรอะไอ้พวก เนี่ยตั้งแต่สีส้มลงไปไอ้ฮันเตอร์นะฮันเตอร์ยาแมสนะฮะ ลิดวิกนะครับปั๊มกระบูอะไรพวกนี้นะฮะ ก็น่า จะเจอกันยากหน่อยก็ต้องหากันหน่อยละนะครับอ่ะในส่วนของ ไข่หนึ่งดาวนะฮะก็จะมีไออีกาเนาะยาแมสแล้วก็กาเลเลียนยาแมสผมตีกาเลเลียนยาแมส <laughs> นะครับอยากได้ นะฮะ แล้วก็ไอ แพนทอมนะฮะแพนทูมเนี่ยนะฮะ แล้วก็ปั๊มกระบูอาวเรสไซส์ก็ คงมีไซส์ทุกขนาดนะมั้งครับนะฮะแล้วก็ mega เป็น mega ตัวใหม่ไปเนี่ย นะฮะ mega แอปโซไม่ใหม่แล้วเนาะเหมือนจะมีมาแล้วป่ะนะครับผมก็ไม่ได้ตีตัว mega ก็เลยจำไม่ค่อยได้ครับ แล้วก็ บอส3ดาวนะฮะจะเป็นอาโรล่ามาโลวักตัวนี้ใครไม่มีต้องตีเก็บไว้นะครับ ใช้งานดีมาก แล้วก็เบเนเต้นะครับ ดิฟบริมนะครับตัวนี้ก็ต้องตีเก็บไว้นะครับแลมเพนนะครับ แล้วก็ตัว 5ดาวนะฮะจะเป็น ดาร์กไรนะได้ท่า Sludge Bomb ด้วยนะครับ กีราติน่าเมื่อกี้กีราติน่าได้ท่าอะไรไม่มีเนาะไม่มีท่าพิเศษเสียดายไม่มีท่าพิเศษให้บ้าง นะฮะดาร์กไรท่า Sludge Bomb นะครับ ก็คงเอาไว้สวน Sludge Bomb ก็เอาไว้สวนพวกอะไรอ่ะ นางฟ้านะ ไว้สวนนางฟ้าเผื่อนางฟ้าคือแบบเราเปลี่ยนเอาดาร์กไรมานะเขาเอานางฟ้ามาแล้วเขาไม่รู้นะว่าเรามี Sludge Bomb ซัดใส่ตุ้มนางฟ้าตาย <laughs> นะครับอ่ะไข่7โลเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมมีลิทวิกนะฮะแพนทูมแล้วก็กาเลเนนยาแมสเหมือนเดิมโกเลตเหมือนเดิมหายากนะไอ้สีส้มๆนี่หายาก นะ Field Research ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมี นะฮะ แล้วก็ วันที่30กับวันที่31ก็จะเป็น Special Weekend นะ นะฮะก็จะเป็น มีมาทั้ง2ตัวป่ะ นะฮะ คือแบบไม่แน่ใจว่า Special Raid Weekend นี่คืออะไรนะ นะฮะแล้วก็ทำ quest ฮูป้าต่อนะครับ แล้วก็15ถึง31ก็เหมือนเดิมครับ ได้โบนัสเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะ สรุปก็คือมีโปเกมอนตัวใหม่นะครับก็เป็นการเล่นโซโลวันชุดแรกก่อนนะวันชุดแรก นะฮะสหายสุดสยองก็จะมีโปเกมอนตัวใหม่นะการเล่นสโลคิงแล้วก็ shiny ตัวใหม่นะฮะสปินนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีปิกาจูใส่หมวกนะฮะโพจามะใส่หมวกนะครับแล้วก็ ดิฟลินหรือว่าผีลูกโป่งร่างสองใส่หมวกตัวนี้ใช้ดีด้วยนะบอกไว้ก่อนเลยนะ ฮะ แล้วก็โบนัสต่างๆก็ลบโปเกมอนได้ candy 2เท่า จับโปเกมอน candy 2เท่าฟักไข่ candy 2เท่าแล้วก็รับ XL Candy จากการเดิน buddy นะครับ แล้วก็งานวิจัยพิเศษกับงานวิจัยแบบจำกัดเวลาโปเกมอนใส่หมวกหรือว่าสวมชุดบางตัวนะฮะอย่างพวกนี้จะพัฒนาร่างไม่ได้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อน นะครับ แล้วก็บทที่2หรือช่วงที่2จะเริ่มวันที่22ถึง31นะครับพืชพันธุ์ชวนฉงนก็จะเป็นโปเกมอนตัวใหม่นะ แพนทูมนะฮะแล้วก็ปั๊มกระบูนะฮะแล้วก็มีเรื่องขนาดของโปเกมอนเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ชุดแรก แล้วก็จะมีโปเกมอนสวมหมวกเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะจะมีเมกาแอปซอกับดาร์กไรถ้าใครไม่มีก็ตีซะนะฮะหรือไม่ก็ PVP เอานะฮะโอเคข้อมูลก็ประมาณนี้นะจาก รีเจนลีมานะฮะแปลไทยโดย PoGo Trainer นะฮะใคร อยาก อ่านรายละเอียดนะฮะก็ไปดูได้นะครับไปดูได้ นะฮะที่เว็บ pokemontrainer.in.th นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะผิดพลาดประการใดขออภัยนะฮะผมเมื่อวานไข้นะฮะวันนี้ก็ยังไม่หายดี นะครับ ไม่ได้เป็นโควิดนะจ๊ะไข้ธรรมดาของผมนี่แหละนะฮะเป็นไข้ประจำตัวไม่รู้ไข้อะไรครับ จู่ๆก็หนาวสั่นนะครับ ไม่ใช่มาลาเรียแล้วกันนะฮะ <laughs> นะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ